สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 551 ค่ะ กลับมาเป็นคดีดังอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องราวของดรหญิงที่เมาแล้วขับ แล้วก็ทำการถีบตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ เรื่องนี้เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก่อนที่จะเงียบหายไป แต่วันนี้ค่ะ คดีนี้กลับมาอีกครั้ง เนื่องจากผู้หญิงคนก่อเหตุดังกล่าวเนี่ยได้ไปออกรายการโหนกระแสนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวอีกมุมนึงจากมุมของเธอด้วย แต่ในคืนวันเดียวกันค่ะ ก็มีโซเชียลมีเดียพากันแชร์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถตำรวจ ที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ผู้ก่อเหตุบอกกับเราในรายการโหนกระแสว่าตำรวจพูดไม่หมดนั้น เธอเองก็พูดไม่หมดเช่นกันค่ะ แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงเราก็ไปฟังทั้งหมดได้ในแฮชแท็กเมาแล้วขับค่ะ 26 เมษายนค่ะ หลาย ๆ สื่อมีการพร้อมใจกันพาดหัวข่าวถึงข่าวข่าวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือข่าวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เมาแล้วขับ ความน่าสนใจของเคสนี้เนี่ยคือผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นด็อกเตอร์ เป็นอาจารย์ แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาของบริษัทชื่อดังระดับโลกด้วยค่ะ ที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ก็คือหลังจากโดนตำรวจจับ เธอมีการถีบหน้าของตำรวจที่เข้าปฏิบัติการด้วย รวมถึงมีการด่าทอแล้วก็เรียกตำรวจว่าอีชั้นต่ำค่ะ โดยทางตำรวจให้รายละเอียดไว้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 เมษายนช่วงตี 3 ตำรวจมีการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์พบว่าหญิงคนดังกล่าวมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่สูงเกินกฎหมายกำหนด นั่นก็คือ 104 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายแล้ว limit จะอยู่ที่ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ตำรวจก็เลยทำการแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็แจ้งสิทธิ์ต่างๆ กับผู้หญิงคนดังกล่าวค่ะ แต่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยใช้คำพูดไม่ดีแล้วก็ขัดขืนทางตำรวจไม่ยอมให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอน ตำรวจก็เลยต้องทำการพาตัวไปที่สน.ค่ะ ระหว่างที่มีการนำตัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถกระบะไปที่สน.ผู้หญิงคนดังกล่าวได้ทำการถีบหน้าของรองผู้กำกับการ ซึ่งทางตำรวจยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้ให้ถึงที่สุดใน 3 ข้อหานั่นก็คือเมาแล้วขับ ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะ จากเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ หญิงคนดังกล่าวยอมรับว่าทำผิดข้อหาแค่เมาแล้วขับนะคะ ส่วนอีก 2 ข้อหาเธอไม่ยอมรับนะแล้วก็ไม่ขอให้การใดๆเพิ่มเติมค่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือในสื่อเนี่ยบอกว่าเธอเพิ่งจะถูกคดีเมาแล้วขับไปเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมปี 65 บริเวณใกล้ๆกันนี้แหละ ซึ่งศาลเนี่ยตัดสินแล้วว่าให้รอลงอาญาเป็นเวลา 2 ปีนะคะ หลังจากที่ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปค่ะ หลายคนก็ไปตามหาทันทีเลยว่าบริษัทที่หญิงสาวทำงานอยู่เนี่ยคือบริษัทอะไร สรุปก็คือ Google Thailand นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าทัวร์ก็ต้องไปตามลงที่ Google เนาะ แต่ในวันเดียวกันค่ะ หญิงคนดังกล่าวเนี่ยได้ออกมาทำการโพสต์ Facebook ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บอกว่าข้อมูลที่ออกไปมีข้างเดียวบางอย่างไม่เป็นความจริง บางอย่างถูกบิดเบือน ยังไม่มีการไปให้ปากคำใดๆทั้งสิ้นในฝ่ายของตน รายละเอียดจะอยู่ในชั้นสอบสวน และได้มอบหมายให้ทนายเป็นผู้ดำเนินการแล้ว จุดประสงค์คือเธอยอมรับในส่วนที่เธอทำและจะขอใช้หลักฐานชี้แจงในส่วนอื่นๆ แต่ไม่ขอเป็นเครื่องมือให้ฝ่ายไหนทั้งสิ้น พร้อมชี้แจงว่าได้ลาออกกับทาง Google ไปตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ว่ามีผลในสิ้นเดือนนี้นะ ส่วนทาง Google ก็ออกมายืนยันในทางเดียวกันค่ะว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยลาออกจากบริษัทไปตั้งแต่ต้นปีละ 28 เมษายน 2 วันหลังจากที่เป็นข่าวไปค่ะ ทางดรหญิงคนนี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ บอกว่ายอมรับว่าเมาแล้วขับจริงๆ วันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นการไปร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อนร่วมงาน มีการดื่มสุรากันเล็กน้อย ตนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยต้องการจะรีบกลับไปหาลูก ยืนยันว่าไม่มีเจตนาใช้เท้าถีบตำรวจอย่างแน่นอน ได้ขอโทษตำรวจไปแล้ว แล้วก็บอกว่าคดีที่เกิดขึ้นในปี 65 เนี่ยเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนะคะ จริงๆแล้วตนยังไม่เคยถูกดำเนินคดีใดๆในข้อหาเมาแล้วขับหรือแม้แต่คดีอาญาเลยนะ เรื่องนี้มันก็ดูเหมือนจะซาลงไปค่ะ ก็มีการต่อว่าว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบไหนถึงได้เมาแล้วขับล่ะรีบกลับไปหาลูกแบบใดอะไรแบบเนี้ยจนกระทั่งวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะดร.หญิงคนดังกล่าวเนี่ยได้ไปออกรายการโหนกระแสนะคะ เรื่องนี้มันก็เลยกลับมาปังอีกครั้งค่ะ แล้วเรื่องราวในโหนกระแสมันเป็นยังไงดร.หญิงคนดังกล่าวแนะนำตัวว่าชื่อเหมียวนะคะ ที่มาออกรายการวันนี้เพราะมันมีข้อมูลบางส่วนที่ผิดพลาด เลยต้องการออกมาชี้แจงความจริง อย่างแรกคือเธอไม่เคยเป็น CEO เป็นแค่พนักงานของบริษัทธรรมดา จะเห็นได้ว่าทุกอย่างที่สื่อพูดไม่ใช่ความจริง ตนไม่ใช่ party girl การดื่มของตนเป็น business dinner เท่านั้น วันที่เกิดเหตุก็เป็น business dinner เช่นกัน ยอมรับว่าดื่มมาแต่ไม่ได้เมาวันที่เกิดเหตุตอนเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ตนหยุดเป่าทันทีไม่มีการบ่ายเบี่ยง หลังจากพบว่าแอลกอฮอล์เกินเธอก็ลงมาจากรถแล้วสอบถามตำรวจว่าจะต้องทำยังไงต่อ ตำรวจชี้ให้เดินไปที่ชายสองคนซึ่งไม่ได้ใส่เครื่องแบบ นั่งอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หนึ่งคัน เหมือนลักษณะจะพาเราไปที่อื่น เรายอมรับว่ากลัวเพราะตรงนั้นมีแต่ตำรวจผู้ชายแล้วก็ดึกมากแล้ว เลยถามว่าจะพาพี่ไปไหน ตำรวจเลยบอกให้ไปสน.เลยครับ ซึ่งตนรู้สึกแปลกๆที่ตำรวจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนแรกบอกให้ไปหาชายสองคนนั้น แต่ตอนนี้กลับบอกว่าจะพาไปสน.อย่างเดียวพร้อมกับบริเวณนั้นที่มีป้ายห้ามถ่ายคลิป ตนรู้สึกไม่สบายใจเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย คุณเหมียวบอกว่าในข่าวเนี่ยมีคลิปแค่ 10 นาทีช่วงจับกุมแต่จริงๆตนอยู่ที่ด่านนานถึง 40 นาที ระหว่างนั้นมีการพูดคุยเรื่องที่ตำรวจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนเริ่มถ่ายคลิปรองผู้กำกับส่งสายตาให้หมวดอีกคนหนึ่ง จากนั้นตำรวจก็เปลี่ยนท่าทีมาเป็นเจรจาพยายามพูดดีกับเรา แต่ไม่ยอมตอบเรื่องที่ตอนแรกให้เราไปหาผู้ชาย2คนสรุปนั้นคืออะไร สรุปคือคุณเหมียวอ่ะพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ตำรวจตอบคำถามให้ได้ว่าตอนแรกที่ชี้ให้เธอไปหาผู้ชาย2คนนั้นอ่ะคืออะไร และทำไมตอนหลังตำรวจถึงไม่ยอมตอบเรื่องนี้นะ หลังจากนั้นก็มีประชาชนคนอื่นที่เมาแล้วขับเหมือนกันเข้ามาในบริเวณนั้น ตนรู้สึกได้ว่าตำรวจพยายามไล่ตนออกจากพื้นที่และบอกว่าจะพาตนไปสน.แต่ตนไม่ไปเพราะยังไม่ได้คำตอบจากตำรวจ ตำรวจก็เลยเข้ามาล็อกแขนอย่างแรง ในรายการเนี่ยมีการเปิดคลิปให้ดูนะคะว่าจริงๆอ่ะตำรวจพยายามพูดดีด้วยแล้วนะแล้วก็แจ้งแล้วว่าถ้าคุณเหมียวไม่ยอมไปดีๆอ่ะจะต้องมีการใส่กุญแจมือนะตำรวจมีอำนาจในการจับกุมนะแต่สุดท้ายคุณเหมียวก็ไม่ยอมไปอยู่ดีนะคะ คุณเหมียวตั้งคำถามว่าตอนที่ตำรวจเข้ามาล็อกแขนอย่างแรงเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงขนาดนั้นไหมส่วนคุณทนายของคุณเหมียวเนี่ยเขามองว่าจริงๆควรมีตำรวจหญิงในด่านด้วยหรือเปล่าเพื่อความรู้สึกปลอดภัยของประชาชน ตอนขึ้นไปนั่งบนรถคุณเหมียวบอกตำรวจแล้วว่าอย่าแตะเพราะตรงนั้นมีแต่ผู้ชายเราเจ็บตั้งแต่โดนล็อกแขนแล้วก็มีคนแตะตัวเราหลายมือมากรู้สึกไม่โอเคแล้วเราก็โดนยัดเข้ามาในรถใน position ที่นอนเอียงอยู่กับเบาะส่วนรองผู้กำกับล็อกขาเราอยู่ตอนนั้นรู้สึกว่าต้องดิ้นให้หลุดเพื่อเอาตัวรอดก็เลยกลายเป็นถีบหน้ารองผู้กำกับยืนยันว่าไม่ได้เจตนา และตนเองก็โดนของแข็งกระแทกในจังหวะชุลมุนเช่นกัน ไม่ทราบว่าของแข็งนั้นคืออะไร แต่เรื่องนี้มีใบรับรองแพทย์ว่ามีการกระแทกจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้มันสวนทางกับคำให้การของตำรวจนะคะ คือตำรวจเขาแจ้งว่าคุณเหมียวเนี่ยมีเจตนาที่ตั้งใจจะถีบชัดเจนเลย เพราะคุณเหมียวเนี่ยพูดไปแล้วว่าฉันถีบไปแล้วทีนึง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจก็เล่าต่างกันด้วยนะคะ ในมุมของตำรวจตำรวจบอกว่ามันเป็นการค่อยๆดันตัวคุณเหมียวเข้าไปในรถ แต่ว่าขาคุณเหมียวยื่นออกมาในท่านั่งกึ่งนอน ซึ่งถ้าปิดประตูไปเลยอ่ะมันจะโดนขาคุณเหมียวแล้วคุณเหมียวจะเจ็บ ตำรวจก็เลยบอกให้เอาขาเข้าไป แต่คุณเหมียวไม่ยอมเอาเข้าไป ตำรวจก็พยายามจะรวบขาเข้าไปค่ะ จังหวะที่หันไปมองประตูเพื่อดูว่าเท้าคุณเหมียวเข้าไปหรือยังอ่ะ คุณเหมียวก็ถีบเข้าที่หน้าของตำรวจนะคะ หลังจากที่ทางโหนกระแสเปิดคลิปสัมภาษณ์นี้ให้คุณเหมียวดูค่ะ คุณเหมียวบอกว่าที่ตำรวจพูดเรื่องราวหายไปเยอะมาก ยืนยันว่าตอนนั้นฝ่ายตนก็ถูกกระทำเช่นกัน มีหลักฐานเป็นการสนทนาระหว่างตนกับตำรวจ ซึ่งทางตำรวจเองก็ยอมรับว่าเขาทำอะไรกับเรา แต่ขอเปิดเผยในชั้นศาล มีการพูดจริง ๆ ว่าชั้นต่ำประโยคเต็มของมันจริง ๆ คือเองอะชั้นต่ำอันนี้ภาษาแบบแปลสุภาพนะ เป็นเพราะตำรวจตะโกนเสียงดังตลอดเวลา ยืนยันว่าไม่ใช่การด่าแต่เป็นการโต้เถียงกัน หลังจากนั้นก็เล่าต่อค่ะว่าในวันพุธ1วันหลังเกิดเหตุตำรวจขอให้เข้าไปที่สน.เพราะผู้ใหญ่อยากคุยด้วย แต่ว่าตนเองไม่ว่างก็เลยขอเลื่อนเป็นวันพฤหัส วันพฤหัสพอเข้าไปเนี่ยก็มีตำรวจ4คนอยู่ในห้อง แต่ว่าเขาไม่ได้ถามเรื่องคดีเขาถามเรื่องชาย2คนกับรถมอเตอร์ไซค์ตลอด ผู้ใหญ่แนะนำให้ไปคุยกับรองผู้กำกับที่โดนถีบเพราะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย คุณเหมียวก็ไปคุยขอโทษรองผู้กำกับ รองผู้กำกับยังบอกอยู่เลยว่าไม่เป็นไรต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ใส่กัน แต่บอกกับคุณเหมียวว่าห้ามบอกสื่อนะว่าเราคุยกันแล้ว แต่สามารถแจ้งสื่อได้ว่าปี 65 เรื่องที่เมาแล้วขับไม่เป็นความจริง แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นคลิปตอนจับกุมถูกปล่อยออกไปค่ะ แล้วตนก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก รองผู้กำกับแจ้งมาว่าจะมากับตนตอนแถลงข่าวเพื่อทำให้สื่อเห็นว่าเราคุยกันแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมมา แถมตนยังโดนแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทเพิ่ม ตอนนี้เลยไม่แน่ใจแล้วว่าตำรวจต้องการอะไร เพราะผู้ใหญ่เป็นฝ่ายให้ไปคุยเองด้วยซ้ำการที่ประวัติของตนถูกค้น และการที่หน้าที่การงานของตนถูกขุดขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าคดีนี้มีอะไรมากกว่านั้น ส่วนเรื่องราวในปี 65 ตอนนั้นเป็นช่วงโควิด ตนพกเอทิลแอลกอฮอล์เพื่อใช้ฆ่าเชื้อเอทิลจะเป็นแอลกอฮอล์แบบที่กินได้นะคะ ส่วนเมทิลกินไม่ได้นะ ในวันนั้นตอนเข้าด่านตรวจตนฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เครื่องเป่าโดยแจ้งตำรวจก่อนแล้วว่าจะขอฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะ ปรากฏว่าแอลกอฮอล์ขึ้นมา 65 ตำรวจบอกไม่เป็นไรทำเรื่องที่สน.เดี๋ยวแจ้งไปว่าปริมาณแอลกอฮอล์เกินเพราะฉีดสเปรย์ สุดท้ายคดีก็ไม่มีอะไร ข้อมูลที่บอกว่ามีการตัดสินลงโทษรอลงอาญาเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ซึ่งเรื่องนี้ทางมูลนิธิเมาแล้วขับ ซึ่งเป็นต้นทางของข้อมูลเนี่ยก็ออกมาขอโทษคุณเหมียวแล้วก็ยืนยันแล้วว่าจริงๆคุณเหมียวยังไม่เคยโดนคดีเมาแล้วขับมาก่อนนะคะ ตอนจบของรายการคุณเหมียวยอมรับว่าตนเองเมาแล้วขับจริงๆ ตอนนี้ได้จ้างคนขับรถแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดื่มอีกเลยหลังจากเกิดเรื่องที่ออกมาพูดเพราะรู้สึกว่าไม่ว่าจะออกมาพูดหรือไม่สังคมก็มองเราไม่เหมือนเดิมแล้ว เรากำลังรู้สึกว่าเราโดนเล่นโดนยัดโดนอะไรต่างๆจากใครสักคนอยู่ เราเองก็จะไม่ยอมให้เขาลอยตัวยืนได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบใครอีก เราก็อยากเผยท่าแท้ของเขาออกมาเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวในรายการโหนกระแสนะคะ และล่าสุดค่ะเมื่อคืนวันที่ 1 พฤษภาคม วันเดียวกับที่คุณเหมียวไปออกโหนกระแสนั่นแหละ ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการแชร์คลิปตอนที่คุณเหมียวอยู่บนรถกับตำรวจนะคะ เป็นตอนที่ตำรวจพาคุณเหมียวไปสน.เหตุการณ์ในคลิปเป็นการโต้เถียงกันระหว่างคุณเหมียวกับตำรวจค่ะ ตำรวจบอกว่าคุณเหมียวไม่มีสติแล้ว คุณเหมียวบอกว่า เองก็อ้างไปอย่างนั้นแหละ ในต่างประเทศเขาไม่เอาเกณฑ์แอลกอฮอล์ที่ 50 มาวัดกันหรอก ตำรวจก็เลยถามว่างั้นเขาเอาที่เท่าไหร่ คุณเหมียวบอกว่าเองไม่รู้เฮ่อะไรหรอก แต่ก็ไม่ยอมบอกนะคะว่าประเทศที่ไม่ได้ใช้เกณฑ์ 50 คือประเทศไหนและใช้เกณฑ์เท่าไหร่ โดยอ้างว่าพูดไปเองก็ไม่เข้าใจหรอก เองมีสติแค่นี้แหละ ตำรวจก็เลยบอกว่าเหมือนกันครับ สติคุณก็หมดแล้ว คุณเมาแล้ว คุณเหมียวบอกว่าถ้าเมากูคงไม่ถีบหน้ามึงอย่างนี้หรอก แล้วกูก็ถีบมึงได้อีกด้วย จากนั้นก็ถีบตำรวจที่นั่งที่เบาะหน้าค่ะ ตำรวจก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าคลิปก็จบประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ถูกแชร์แล้วก็ถูกพูดถึงในโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะคะ จริงๆ กระแสสังคมตอนแรกหลังจากที่คุณเหมียวไปออกโหนกระแสมันก็ไม่ค่อยดีกับตัวคุณเหมียวเท่าไหร่ค่ะ คือส่วนใหญ่มองว่าคุณเหมียวพยายามแถเรื่องที่ประเด็นตัวเองเมาแล้วขับ และพูดจาไม่ดีกับตำรวจ พยายามเอาตำรวจมาเอี่ยวด้วย แล้วก็วันนี้ในโหนกระแสก็พูดจาวนไปวนมาแล้วก็ไม่ยอมรับสักทีว่าตัวเองเนี่ยมีการขัดขืนจริงๆ มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่จริงๆนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนั้นค่ะ บางคนเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า เอ้ย แต่คุณเหมียวก็พูดมาตลอดนะว่าตัวเองเมาแล้วขับและยอมรับข้อหานี้จริงๆ ส่วนข้อหาอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะเขาก็ควรที่จะมีสิทธิ์ออกมาเรียกร้องตามสิทธิ์ที่เขาทำได้หรือเปล่านะ แต่หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกมาค่ะ มันก็ไม่ค่อยดีกับฝั่งคุณเหมียวหนักกว่าเดิม เพราะมันกลายเป็นเรื่องของมารยาทแล้วก็การให้เกียรติคนอื่นด้วยนะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือสรุปเรื่องราวของคดีที่เกิดขึ้นใน #เมาแล้วขับนะคะ แล้วทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน #หน้านะ บ๊ายบาย